สวัสดีค่ะ คีโตเราเราวันนี้มาแล้วอีกนะคะ กับการรีวิวของคีโตที่ซื้อมานะคะ ก็นี่จะแยกเป็นสองถุงเลยนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็นพวกของที่ทานได้เลย เป็นแคบหมูฮิมาลายันเจ้าประจำที่เราชอบทานนะคะ อันนี้ก็จะยี่สิบบาทค่ะ แล้วนี่ก็ขนม ขนมเปี๊ยะนะคะ ไส้ไส้ไข่เค็มนะ ใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ อันนี้ก็จะเจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็นี่ก็มีคุกกี้ค่ะ คุกกี้แบบคุกกี้ อันนี้แล้วอันนี้เป็น soft soft cookie นะคะ เจ็ดสิบเก้าบาท สองชิ้น ถุงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เกลือชมพูหมดแล้วนะคะนี่ ช่วงนี้ทานเกลือชมพู เยอะพอสมควรเอามาปรุงอาหารด้วย ร้านนี้จะอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ อันนี้ olive oil น้ำมันมะกอกค่ะ ชิ้นนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ต้องสูตรโซเดียมต่ำนะคะ ที่เราทานได้ อันนี้ไม่มีราคานะคะ แต่จำได้ว่าไม่เกินห้าสิบบาทนะ แล้วก็นี่ค่ะ พระเอกของเรา Apple Cider Vinegar สำหรับมาทำน้ำ เอ ซี วี ทาน ซึ่งเราจะทานตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเส้นบุกกลมค่ะ หมดแล้วค่ะ กับการซื้อของที่ร้านคีโตวันนี้ วันนี้เรามาซื้อที่ร้าน ร้านนี้ค่ะ อุ๊ย มองไม่เห็นเลย ร้านลับคีโตนะคะ Secret Keto นะคะ ที่ อ่า งามวงวานซอยสิบแปดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตน้ำหนักแล้วก็อาหารให้ดูนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ